Oh, that's odd. I don't remember locking this.
You wouldn't happen to remember if uh, my aunt had a, a wind-up toy monkey at the yard sale?
Oh, not a cherished childhood memory now, was it?
No, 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 no! The coroner said it was an accident, but it was no accident. It was a monkey.
สวัสดีครับ มารีวิวหนังเรื่องจ๋อจัดตาย The Monkey เข้าโรงมาสักพักแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้ ทำมาจาก นิยายของสตีเฟนคิง รู้สึกว่าเคยเป็นหนังมาก่อนแล้วนะเห็นนึกข่าวว่านะ แต่เราไม่เคยดูเวอร์ชันก่อนๆนะครับ นักแสดงนี่ใช่เจมส์ฟรังโกไหม หรือเดฟฟรังโก หน้าตา อืม ไม่ได้สังเกตเลยนะว่า อ่าชื่อที่ไหลขึ้นมานะ ไม่ได้อ่านไม่ได้สังเกตตอนนั้น ห้าว ถ้าคิดดูเรื่องของตุ๊กตาลิง ตุ๊กตาตัวนี้ไม่น่ารักเลยพี่น้อง และคน ซื้อมานะ จากอะไร อืม เป็นเรื่องราวที่ ตุ๊กตา ฆ่าคนได้แต่ไม่ใช่ว่ามันไปไล่เชือดนะ มันแค่ ทำให้เกิดเหตุการณ์ เหมือนมีซาตานผีสิงหรืออะไรสักอย่าง ถ้าหมุน ตุ๊กตาไขลานแหละถ้าหมุนหมุนกุญแจมัน เหมือนกับหมุนเชือกก็ไปหมุนแล้วก็มันก็จะเคาะตีกลอง เมื่อมันตีกลอง มันจะมีเพลงขึ้นมาด้วย นั่นจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นทำให้คนตาย นะ นี่คือ คร่าวๆในการทำงานของมัน และตัวเอก ตัวเอกเนี่ย ได้ตุ๊กตานี้มาจากไหน หนังเปิดเรื่องมาที่ มีคนเอาตุ๊กตามาที่ร้าน แล้วก็มาฝากต่อพูดง่าย คุณสามารถรับมันต่อได้ไหม เหมือนกับตัวเองประสบมาเนี่ย รับผิดชอบมันได้ไหม อันนี้ก็เอาสิครับ เอาแล้วก็มาดูเช็คหมุนลานมันเลย ไอ้นั่นก็บอกอย่าทำอย่าทำอย่างนั้นก็มันอยากทำมันบอก ทำปุ๊บก็โดนเลย แล้วไอ้ไอ้นี่ก็เผาตุ๊กตา เสร็จแล้ว มันกลับมาอยู่ ในมือของ อ่าครอบครัวพระเอก อันนี้เริ่มจากพระเอกยังเด็กเลยนะ ฝาแฝดคนหนึ่งนี่โอ้โห ทำตัวแบบเก่งกาจเป็นผู้นำเป็น พูดง่ายเป็นเหมือนเด็กโจ๋ อืม แต่น้องนี่ แฝดน้องนี่จะดีๆ เป็นเหมือนเด็กเนิร์ด โดนรังแก อืมเป็นอย่างลักษณะอย่างนั้น มันก็เลยทำให้สองพี่น้องนี่ไม่รักกันครับ คนหนึ่งชอบรังแก คนหนึ่งโดนรังแก คนหนึ่งก็ภาวนาเฮ้ยอยากให้คนนี้ตาย ชื่อบิว นะพี่ชายในชื่อบิว น้องชายตัวเอกหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะ พระเอกนี่ ขอเลย อยากให้บิวตาย เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตุ๊กตาตัวนี้มาอยู่กับ ตัวเอกได้ยังไง นะ แต่จากบทสนทนา สองฝาแฝดเนี่ยอยู่กับแม่ แต่พ่อเนี่ยแม่บอกว่า พ่อออกไปซื้อ บุหรี่แล้วก็ไม่กลับมาเลย แต่หลังจาก บทสนทนามันก็เฉลยแหละว่า หรือว่าแม่จะเป็นคนหมุน รำคาญพ่อเลยเลยหมุนลาน แล้วก็ กำจัดพ่อไปแล้ว อันนี้มันไม่ได้บอกนะว่ากำจัดหรือไม่ให้เราคิดเองพูดยังไง แต่ในความคิดของผมก็ว่ามันน่าจะกำจัดไปแล้ว แม่นี่แหละกำจัด นะแล้วก็ เอาตุ๊กตามาใส่ใน ในในไอ้กล่องกล่องวงกลมนะครับ กล่องแล้วก็มัดไว้อย่างดีเลยใช้โซ่ด้วยมัด นะ แต่ว่า ไอ้เด็ก เนิร์ดเนี่ยกลับเอามาใช้ แล้วก็โดนรังแกมากๆนะ มันบอกว่าเฮ้ยจัดการบิวที มันเหมือนมันหมุน หมุนเล่นแล้วเกิดเหตุการณ์ขึ้น พี่เลี้ยง โดนก่อนเลย พี่เลี้ยงโดน มันก็เลยรู้สึกไงว่าเฮ้ยหรือว่าไอ้ตุ๊กตาตัวนี้มันจัดการให้ มันก็เลยเอามาหมุนเลยทีนี้อยากจัดการใครก็หมุนเลย แต่ พอมันบอกให้จัดการกับแฝดพี่ มันกลับไม่จัดการแฝดพี่ครับ มันกลับจัดการกับแม่แทน อันนี้ไม่เข้าใจ มันมี อะไรหรือว่าถ้าจัดการแฝดพี่ก็คือมันนั่นแหละ ก็คือเหมือนพวกแฝดมันสัมพันธ์กันไง นะ ในอันนี้ ผมดูแล้วผมคิดเองนะ อืม ทำไมมันไม่จัดการ ตามที่ ที่คิดไว้ ที่คิดที่เขาบอก นะ เสร็จแล้ว ก็ เมื่อแม่ตายเด็กอายุประมาณ แปดเก้าขวบ ก็ต้องไปอยู่กับผู้ปกครองก็คือป้า ไปอยู่กับป้าก็เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปด้วย ทีนี้สองพี่น้องรู้แล้วว่า แฝดพี่ที่ โจโจหน่อยก็บอกว่า นายหมุนใช่ไหม นายหมุนลานใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ไม่รับ พอไม่รับ แต่ก็รู้กัน เหมือนกับว่าแฝดแฝดพี่นี่ อยากให้แม่ตายด้วย ไม่รู้เกิดอะไรผมก็ไม่เข้าใจว่า อยู่กันแบบไหนมันถึงได้อยากให้แม่ตาย เออหนังมันสอนอะไร พอ เห็นอย่างนั้น หมุนอีก เพราะว่าลุงไปอยู่กับลุงกับป้าลุงนี่ชอบขี้บ่นโน่นนี่นั่น หมุนอีกครับ ลุงไปล่าสัตว์ ถูกหมาเหยียบตาย เละเป็นโจ๊กเลย พอเห็นอย่างนั้นรู้สึกถึงอันตรายแล้วทีนี้ ต่อไปเราจะไม่หมุนมันละ ก็เลยเอาไปทิ้งครับพี่น้อง เอาไปทิ้งลงในบ่อน้ำหลังบ้าน หลังบ้านรู้สึกว่าจะอยู่บนภูเขาด้วยภูเขาเล็กๆเด็กสองคนนี้เดินกันไปแล้วก็มัดแล้วก็ทิ้งลงไปใน บ่อน้ำ แต่ว่า ฉากตัดมายี่สิบห้าปีต่อมา มันเหมือนกับหายไปแล้ว หายไปจากชีวิต ให้เห็นครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนั้น เรามารู้ทีหลังว่า เป็นครอบครัวของ คนที่ตอนต้นเรื่องเอาตุ๊กตาไปฝากให้กับช่าง เพื่อให้หนีให้พ้นตัวแล้วก็เผามัน แต่มันไม่ตาย แล้วก็เป็นครอบครัวของคนนี้ ลูกชายเนี่ยถามแม่ว่าพ่อไปไหน พ่อคงไม่กลับมาแล้วนะ นานขนาดนี้ยังหวังจะกลับมาเหรอก็ก็ยี่สิบห้าปีแล้วนะ พ่อน่าจะตายแล้ว และ เขาไปเดินในตลาด คล้ายๆขายเลหลังมือสอง ของเก่า เขาไปเห็นตุ๊กตาตัวนี้ อยู่กับ อันนี้อยู่กับพระเอกอยู่กับ เขาก็ไม่บอกว่าอยู่กับใครนะแต่ว่า เรามารู้ทีหลังว่ามันอยู่กับพี่ชาย ของพระเอก เหมือนพี่ชายเนี่ย จะทิ้งตัวนี้ไม่ได้ กลับไปเอามันขึ้นมานะ แต่ว่าตอนที่ลงไปเอาเนี่ย ตุ๊กตาไม่อยู่แล้วนะครับเห็นแต่กุญแจ นายคนนี้แค่ก็เลยเอากุญแจขึ้นมาแฝดพี่เอากุญแจขึ้นมา แล้วอยู่ๆ ตุ๊กตามาตั้งอยู่ที่บ้านเขาแล้ว เออเห็นไหมตุ๊กตามันมันสามารถย้ายที่อยู่เองได้ มันไปไหนมัน มันก็มันอาถรรพ์นะนะตุ๊กตาปีศาจ นะไอ้ลิงจ๋อตัวเนี้ย แล้ว เกิดเหตุการณ์ที่คนในหมู่บ้าน ตายขึ้นตายมากขึ้นเรื่อยๆตาย ตายต่อเนื่องกันทุกวัน แต่ว่า ป้า ซึ่งเป็นคนรับเลี้ยงสองแฝดเนี่ย ก็โดนเหมือนกัน พระเอกนี่ออกไปแล้วนะยี่สิบห้าปีนี่ออกไปไปทำงานมีลูกแล้ว ก็เลยได้รับโทรศัพท์ ว่าให้มารับมรดกหรือมาเก็บของของป้า เขาจะเอาไปขายหรืออะไรก็ไม่รู้นะ เขาจะขายบ้าน ประกาศขายแล้ว อ่าป้าประกาศขาย จะเอาบ้านไปขาย ต้องเอาของออกจากบ้านเพราะฉะนั้นต้องให้ญาติมาเอา พระเอกก็เลย มาเอา ทั้งๆที่ไม่อยากอยู่แถวนี้แล้ว มาก็เจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เลย นะคนแนะนำโดนก่อนเลย มันยังฆ่าคนเรื่อยเขายังคิดอยู่เลยว่า เฮ้ย ต้องมีใครสักคนหมุนลาน แล้วแฝดพี่ก็โทรมา เรามารู้ทีหลังว่าแฝดพี่เนี่ยหมุนลานทุกวัน มารู้ทีหลังว่า ถ้าเราไม่หมุนลาน ถ้าไม่หมุนมัน มันจะฆ่าเรา เพราะฉะนั้นเราต้องหมุนเพื่อให้มันไปฆ่าคนอื่น โอ้โหกลายเป็นว่าเอาตัวรอดครับ ตัวเองอยากเอาตัวรอดก็ต้องต้องหมุนให้ไปฆ่าคนอื่น เพราะฉะนั้น จะต้องสืบทอด ไอ้นี่ไม่อยากฆ่าแล้วพูดยังไง เพราะมันทำทุกวันนะมันไม่ไหวแล้ว ก็เลยให้พระเอกมาเอาไปพระเอกก็ไม่เอาสินะแต่ว่าไอ้อีกบ้านหนึ่งก็เลยมา มาจัดการ จี้พระเอก อยากเอาตัวนั้นกลับคืนมา เพราะว่าหมู่แต่ในคนในหมู่บ้านมันตายมากขึ้นไอ้นี่รู้ไอ้คนในต้นเรื่องนะลูกชายนะรู้ รู้ว่ามันเกิดจากไอ้ลิงตัวนี้ ก็เลยจะเอาลิงตัวนั้นมาครอบครองซะเลย จะได้มันไม่ถึงตัวมันไง จะได้ไม่ถึงคิวมันเวลาโดน นะ จี้พระเอกให้ไปเอา เพราะรู้ว่าตุ๊กตาตัวนี้มันอยู่กับมันอยู่กับพี่ชาย นะเพราะตอนไปขายมันเห็น นะครับ ก็เลย จี้พระเอกไป พระเอกกับลูกชายไป พระเอกกับลูกชายเนี่ยไม่ค่อยถูกกันหรอก นะ ตอนจบของหนัง ก็เป็นไปตามที่เราคิดอะนะ ให้อะไรอะให้ อยากให้คนอื่นตาย ตัวเองก็โดนสักวันนะ แต่ว่าตอนจบแบบจบจริงๆเนี่ย โคตรสยองเลย รถตรงรถนักเรียนนะ โอ้โหยังยังไม่ยังไม่ทิ้ง ยังไม่ทิ้งลายสยองอะยังไงก็ต้องให้สยองกว่านี้ให้ได้ พระเอกนี่รอดแล้วนะ ไปแล้วนะ แต่รถนักเรียนโอ้โห เราเห็นแล้ว สอนอะไรเราได้เหมือนกันตรงนี้ เวลานั่งรถอย่าเอาหัวออกมานอกหน้าต่างนะครับ อย่ามาเฮ้ยิ้วยิ้วหัวออกมานอกหน้าต่าง เอามือกวัก เวลารถสวนมาเลยนี้ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปดูนะพี่น้องนะ ดูนานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งคิดออกว่าต้องลืมรีวิวนะก็เลยเอามารีวิวนะแนะนำให้ไปดู ถ้าถามว่าหนังสนุกไหม มันสนุกในแบบที่ไม่มีเหตุผล ทำไมจ๋อตัวนี้มาจากไหนนี่ ไม่บอกด้วย มันเป็นอย่างนี้แหละนะ นิยายของสตีเฟนคิงนะ ก็คือให้คนคิดเอง ผมก็เคยอ่านนิยายของเขาหลายเรื่องอยู่นะ ส่วนใหญ่ไม่เฉลย ว่ามันมาจากไหน อย่างอิดเนี่ย เหมือนกับว่ามาจากดึกดำบรรพ์เลยใช่ไหมปีศาจจากดึกดำบรรพ์เลย ไม่รู้เป็นตัวไหน หรือเป็นมนุษย์ต่างดาวด้วยซ้ำมั้ง แต่ก็ไม่บอกที่มาที่ไป ตัวนี้ก็เป็นกันจ๋อตัวนี้ ใครเป็นคนสร้าง และมีเลือดด้วยนะจ๋อเนี่ย เออ ไอ้ลิงตัวนี้มีเลือดด้วย ใครเป็นคนสร้างมาจากไหนปีศาจหรือซาตานอะไรทำไมมันฆ่าไม่ตาย มีใครมาเข้าสิง ไม่พูดครับ ไม่เฉลย นี่คือข้อเสียทำให้เราคาใจ มันเป็นเหมือนหนังไล่เชือดที่ ที่ไม่มีเหตุผลว่าทำไมฆาตกรไม่ตายเหมือนเจสันวอร์ฮีอะไรเงี้ยฆาตกรก็ไม่ตาย ไมเคิลไมเยอร์ก็ไม่ตาย ถูกฆ่าขนาดไหนก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ถูกเผาก็ไม่เป็นไร อ่า ไม่บอกด้วยว่าผีมาเข้าสิงไหมหรืออะไร อย่างเรื่องอะไร ชักกี้อ่ะก็ยังบอกว่าเป็นผีโจรใช่ไหมมาเข้าสิงตุ๊กตา อันนี้ไม่บอกเลยครับให้เราค้นหาเอง เพราะนั้นคะแนนจึงลดลงหน่อย หนังเรื่องนี้ผมให้เจ็ดคะแนน มันยังมีความสนุกอยู่เพียงแต่ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยไม่บอกให้เรารู้เราคาใจตรงเนี้ย นะ แล้วก็ ยังคิดอยู่เลยคนเราเนี่ยอยู่โรงเรียนเนี่ยให้คนอื่นรังแกได้ขนาดนี้ ตัวเอกนี่ คือยอมให้คนอื่นรังแกได้เต็มที่เลยนะ ไม่มีอะไรที่จะนั่นเลยเลย ยืนให้เขารังแกเลยมันมีด้วยเหรอคนอย่างนี้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะยังไงก็ไปลองหาไปดูแล้วก็คอมเมนต์บอกกันนะครับว่า คิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ สนุกกับมันไหม แค่เชือดไปเรื่อยๆ ผมดูแล้ว หนังมันก็คงได้เงินน่ะ แต่บ้านเราคงไม่เท่าไหร่ผมว่า บ้านเราหนังสไตล์อย่างนี้ไม่ไม่ได้หรอก นะ คงคนคงจะรอดูสตรีมมิ่งหรือรอดูช่องทางต่างๆมากกว่า นะครับ แต่ดูไว้มันก็เพลินดี นะแต่ดูอย่าคิดอะไรมาก นะครับ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ภูไทใจมันดูไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ